นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Trend Trading for a Living Learn the Skills and Gain the Confidence to Trade for a Living ของ Thomas K. Carr หนังสือเทรดหลายๆเล่มเนี่ยพยายามจะอธิบายในจุดที่เข้าและจุดที่ออกอย่างละเอียดถี่ถ้วน ซึ่งในหนังสือเล่มนี้จะเน้นไปยังจุดที่เรียกว่าเราต้องติดตามเทรนด์เทรนด์นั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะติดตามไปได้และมันทำให้เรามีกำไรเป็นกอบเป็นกำอย่างไรก็ตามทุกๆหนังสือที่เกี่ยวกับการเทรดเนี่ยเขาก็มักจะเรียนรู้ในเรื่องของการรู้จักตัวเองจิตวิทยาการเทรดและวินัยในการเทรดเหมือนๆกันแต่แน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราศึกษาไปเรื่อยๆน่านน้ำก็จะลึกขึ้น Deep Ocean ก็จะมากขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็จะเน้นย้ำไปยังจุดที่เรียกว่าเราจะสามารถที่จะรับมือกับสิ่งที่เราเจอได้หรือไม่ถ้าเกิดสมมติตลาดที่เราลงทุนไปเทรดไปมันไม่ได้ผลกำไรอย่างสิ่งที่มันควรจะเป็นมันหมายความว่าเราควรจะเปลี่ยนตลาดหรือเปล่าหรือจริงๆเราควรจะเปลี่ยนทักษะที่เรามีต่อตลาดนั้นๆเมื่อไหร่ก็ตามให้เราถามคำถามที่ตัวเราเองเรียนรู้จะเข้าใจความเป็นจริงในสิ่งที่เป็นอยู่ณวันนี้มันก็จึงเป็นสิ่งที่เราเนี่ยเข้าใจตระหนักรู้ดีว่าชีวิตนั้นมันไม่ได้มีสูตรสำเร็จตายตัวสิ่งที่เราเป็นณวันนี้สิ่งที่เราเป็นในณอนาคตมันย่อมเป็นเนื้อเดียวกันเป็นสิ่งเดียวกันการหล่อหลอมของความเป็นตัวเองในวันนี้ผมยังมีความเชื่อลึกๆว่าอนาคตเราก็จะรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่เราพบเจอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เรามีความสุขในสิ่งที่เราเป็นอยู่และขอให้เราเรียนรู้ว่าการเทรดไม่ว่าจะล้มลุกคลุกคลานแค่ไหนแต่ถ้าเรามีเป้าหมายให้ชัดเจนมีความเชื่อมั่นและมีความศรัทธาในสิ่งที่เราทำอนาคตย่อมเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนในสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้ผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าเมื่อสายเทรดเป็นแบบตามเทรนด์เราจึงต้องดูแนวโน้มหลักให้ออกว่าทิศทางของกราฟไปทางไหนแน่นอนเทรนด์ก็ง่ายๆยก high ยก low ไม่ทำ new low ใหม่ทำ new high เรื่อยๆแน่นอนในการปรับฐานมันอาจจะมีช่วงเวลาสักพักหนึ่งที่กราฟเนี่ยมันไม่ได้ run ขึ้นไปกราฟเหมือนทำท่าจะลงซะด้วยซ้ำสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราแม่นหรือว่าชัดเจนในเทรนด์หรือเปล่าถ้าเทรนด์นี้ชัดเจนแน่นอนเส้นค่าเฉลี่ยจะไม่ค่อยหลุดหรือว่าหลุดในช่วงเวลาสั้นๆหรือแป๊บเดียวเท่านั้นนี่เป็นจุดเน้นย้ำว่าเราต้องเรียนรู้เรื่องนี้ให้เยอะที่สุดเทรนด์จะเกิดขึ้นมาได้มันก็เกิดจากสิ่งที่เรานั้นเห็นพ้องต้องกันไม่จะเป็นเบื้องหลังเช่นงบการเงินพื้นฐานข่าวดีใหม่ๆผลประกอบการที่ยอดเยี่ยมหรือว่า new high ขึ้นไปเรื่อยๆกราฟหุ้นก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามวิถีทางในสิ่งที่ควรจะเป็นมันจึงต้องเรียนรู้ว่าหุ้นปั่นกับหุ้นพื้นฐานดีแตกต่างกันอย่างไร หลักการแบบพื้นฐานก็คือปล่อยให้หุ้นนั้นขึ้นไปเรื่อยๆตัดขาดทุนให้แม่นยำและไม่ลืมที่จะทำการบ้านหุ้นอยู่เสมอในณวันนี้เนี่ยผมก็พยายามทำการบ้านหุ้นในทุกๆวัน ในทุกๆสัปดาห์หรือทุกๆเดือนเนี่ยผมก็จะมานั่ง checklist แล้วว่ามีกราฟมันกราฟไหนที่จะ run trend ได้ไกลๆและกราฟมันนั้นไม่หลุดหรือว่าหลุดเพียงแค่ สองถึงสาม เดือนเต็มที่และกราฟนั้นพยายามที่จะยกระดับตัวเองขึ้นไป และการยกระดับตัวเองขึ้นไปต้องตามด้วย volume ที่สูงกว่าในช่วงขาลงหรือช่วงปรับฐานนี่เป็นสิ่งที่เน้นย้ำที่ผมพยายามสังเกตตัวเองสังเกตตลาดแล้วก็เรียนรู้ว่าตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ไม่ได้ดีอย่างสิ่งที่เรานั้นคาดหวังเอาไว้แน่นอนนี่คือช่วงปลายปีไปแล้วผมไม่ได้อัดพอดแคสต์ในช่วงเวลานั้นๆแต่ผมจะอัดไปเรื่อยๆตามเวลาที่ผมมีและผมสามารถที่จะอัดพอดแคสต์นี้ได้มันจึงมีเหตุผลว่าผมจะไม่สามารถล่วงรู้อนาคตได้เลยว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่ยังไงแล้วผมก็เชื่อว่าปีนี้ตลาดหุ้นไทยค่อนข้างที่จะผันผวนและมีการปรับฐานเป็นระยะระยะถ้าเกิดสมมติเราเรียนรู้ที่จะเล็งเห็นแบบนี้เข้าใจแบบนี้เราจะรับรู้ได้เลยว่ามันจะมีปีปีหนึ่งที่กราฟหุ้นเนี่ยชันขึ้นไปสูงมากๆแล้วมันก็จะอาจจะนิ่งสักแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ขึ้นต่อไปการรันเทรนนี้ไม่ยากแต่การที่เราจะสร้างฐานหรือว่าสร้างในสิ่งที่มันเป็นไปนี้ยากกว่ากันเยอะอารมณ์เป็นสิ่งที่จะตามมาหาเราเมื่อเราไม่สามารถควบคุมมันได้หากว่าเราควบคุมตัวเองไม่ได้เราก็จะไม่สามารถควบคุมการเงินของตัวเองได้เมื่อเราต้องเรียนรู้ข้อหนึ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คืออารมณ์สัมพันธ์กับการเงินของเราเองผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยพยายามที่จะเข้าใจตัวเองในแง่มุมของคำว่าฉันเป็นแบบนี้แหละใครจะว่ายังไงก็เรื่องของเขาแน่นอนผมคิดว่าเราทุกคนคิดแบบนี้ได้แต่เราจะต้องเรียนรู้จะเปิดใจรับในเรื่องบางเรื่องคำแนะนำบางคำแนะนำเป็นคำแนะนำที่ดีคำสอนบางคำสอนเป็นคำสอนที่ดีเราจะรู้ได้อย่างไรถ้าเกิดสมมติเราไม่เปิดใจรับเหมือนกับการเทรดที่เราต้องเรียนรู้หน้าเทรดแต่ละหน้าเทรด position ของเราที่เราจะเข้าไปจุดออกที่แม่นยำและการให้เราเรียนรู้ในเรื่องของการตัดขาดทุนที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดมันจึงเป็นเหตุผลของการเรียนรู้ในชีวิตประจำวันว่าวันนี้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำมากน้อยเพียงใดถ้าเกิดสมมติชีวิตเราไม่ได้มาเน้นย้ำในเรื่องบางเรื่องเช่นเราไม่สามารถหาความสุขกับการเทรดได้เลยเราไม่สามารถทำกำไรกับการเทรดได้เลยหรือแม้กระทั่งเราไม่มีวินัยพอเราขาดทุน หนึ่งหมื่น เราอยากได้เงินนั้นคืนกลับมาแต่แน่นอนเราไม่รู้ความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นนี่เรากำลังใช้อารมณ์และเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้อารมณ์ปุ๊บการพนันหรือว่าผีพนันก็จะเข้าสิงเราโดยปริยายณวันนี้ใจเย็นๆเรียนรู้การเทรดการใช้ชีวิตมีความคล้ายคลึงกันอย่างยิ่งทุกอย่างที่ตัวเราตัดสินใจให้ดีๆและเราจะเรียนรู้ว่าสิ่งใดมีค่าสิ่งใดไม่มีค่าหุ้นตัวไหนเป็นหุ้นบริษัทที่ดีมีการเติบโตขึ้นเรื่อยๆหรือหุ้นตัวไหนเป็นบริษัทที่ไม่ดีถึงแม้มันจะดูงดงามถึงแม้ราคามันจะดูน่าจับต้องหรือว่ามีสิ่งที่มันยั่วยวนเราแต่อย่าลืมเด็ดขาดว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่พื้นฐานถ้าพื้นฐานดีกราฟมาแน่นอนแต่ถ้าพื้นฐานไม่ดีกราฟก็จะไม่สามารถที่จะคงอยู่ได้อย่างสิ่งที่มันควรจะเป็นทัศนคติต่อความสำเร็จคือรากฐานของชีวิตที่ดีมีผู้คนมากมายไม่เชื่อว่าเราสามารถเป็นนักเทรดที่ดีได้มันจึงเป็นเรื่องยากที่เราจะได้ในสิ่งนั้น หากว่าวันนี้เราเรียนรู้ที่จะเข้าใจตัวเอง เราก็จงเข้าใจในแง่มุมที่ว่าวันนี้เรามีจุดอ่อนอะไร วันนี้เรามีสิ่งที่เราควรปรับปรุงแค่ไหน เราจงเร่งสร้างและเร่งปรับปรุงมัน ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่สามารถเข้าใจตัวเองได้จริง แน่นอนทัศนคติต่อตัวเราเองนี้ก็จะส่งผลต่อการงาน ความรัก การเงิน รวมไปถึงชีวิตมวลรวมต่ออนาคตสื่อไป อย่างนั้นผมก็มีความคิดว่าทุกๆคนสามารถจะรับมือกับสิ่งที่มันเป็นไปได้ ถ้าเกิดสมมติเรามีสติมากพอ ถ้าเกิดสมมติเรามีสมาธิและมีปัญญาตามมา ยังไงแล้วก็ตามอย่าลืมและอย่าเพิกเฉยเด็ดขาดว่าวันนี้เป็นสิ่งที่กำหนดตัวตนในอนาคตของเรา เรียนรู้ให้เยอะ ผิดพลาดให้เข้าใจและเรียนรู้ได้เร็ว อย่าผิดพลาดแล้วก็ซ้ำซากแบบนั้น ตลาดมันไม่เคยเปลี่ยนแปลง ตัวเราเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงไปตามตลาด เหมือนกับชีวิตที่ทุกอย่างจะมีคลื่นที่มันพัดซัดส่ายมาที่ตัวเรา เราจะไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้จริง ถ้าเรานี้ไม่สามารถที่จะโตขึ้นไปกับมัน การโตขึ้นของปัญหาหรือชีวิตของเรา มันจะเป็นอย่างยิ่งที่เราต้องมี skill และ performance ทักษะและความสามารถต่างๆที่เราสามารถที่จะรับมือกับมันได้จริงๆ แล้วเมื่อนั้นเราก็จะค้นพบว่าความยากง่ายไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเจอกับอะไร แต่มันอยู่ที่ว่าเราประเมินสถานการณ์ตรงกับความยากง่ายนั้นหรือเปล่า เหตุการณ์เป็นตัวบ่งชี้หนึ่ง แต่ตัวเราเองเป็นบ่งชี้หลักที่เราจะเปลี่ยนแปลงทุกสรรพสิ่ง ขอให้คุณตั้งใจมั่น ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร การเทรดเป็นแค่อาชีพหนึ่ง ที่ผมแค่พูดว่า เออ เราต้องทำแบบนี้แบบนู้น แต่ยังไงแล้วก็ตามอย่าลืมที่จะเข้าใจว่า ถ้าเกิดสมมุติเราเข้าใจตัวเองจริงๆ เรารู้จักตัวเองจริงๆ การที่เราไม่เหมาะการเทรดและเรารู้จักตรงนั้น เราแค่ออกมาหาตัวเองและหาในสิ่งที่ใช่มากขึ้น นั่นแหละจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของการที่เราค้นหาตัวเองเจอ สุดท้ายนี้ทั้งนี้ ในหนังสือจะมีการเทรดออปชั่น มันมีความคล้ายคลึงกับ ที เอฟ เอ็กซ์ ในประเทศไทย และความเสี่ยงก็จะสูงกว่าหุ้นทั่วไป เมื่อเราเทรดออปชั่น เราต้องรู้ว่ามันมี call put call ก็คือ long put ก็คือ short แล้วเกิดสมมติเราถือ call มันก็เหมือนว่าหุ้นนี้จะต้องขึ้นต่อไปในอนาคต ออปชันนี้ผมมีความเห็นว่าเราต้องศึกษาหุ้น หรือต้องศึกษาการเทรดอื่นๆก่อน ไม่ว่าจะเป็น Forex ดี ดับเบิลยู Warrant หรือว่าอะไรแบบนี้เป็นต้น นี่จะเป็นตราสารที่เราจะต้องฝึกปรือตนเองเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น ตลาดในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยเน้นในเรื่องของ ที เอฟ เอ็กซ์ สักเท่าไหร่ แต่แน่นอนผมก็ได้ยินโบรกเกอร์เนี่ยพยายามแนะนำผม พยายามโน้มน้าวว่าโอเค ที เอฟ เอ็กซ์ มันดีนะ มันมี block trade ด้วยเช่นกัน ตราสารต่างๆที่มันจะเพิ่มขึ้นมาเพื่อโน้มน้าวใจเรา เราแค่ต้องรับความเสี่ยงให้เป็น อย่างไรแล้วก็ตามผมมีความเชื่อว่าสภาพคล่องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เช็ค liquidity ในตลาดว่าสภาพคล่องนี้เป็นอย่างไร ถ้าเกิดสภาพคล่องนี้สูงหรือดี เราแค่น้อมรับหรือน้อมนำมันมา แต่ถ้าเกิดสมมติสภาพคล่องนี้มันไม่ได้สมเหตุสมผล หรือมันน้อยเกินกว่าที่เราจะคาดหวังว่าให้มันมี ถอยออกมาก่อน ตั้งหลักและค่อยสังเกตการอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องรีบร้อนในการลงทุน ในการเทรด ทุกการเทรดจำเป็นต้องใช้สติสัมปชัญญะในระดับสูง และลืมเด็ดขาดที่ต้องใช้ปัญญาในการคัดแยกแจกสรรสิ่งต่างๆออกจากกันเพื่อให้เราเล็งเห็นว่าเราสามารถที่จะรับมือกับสิ่งที่มันเป็นอย่างนี้ได้จริงๆหรือเปล่า แล้วเมื่อนั้นเราจะรู้จักตัวเอง แล้วเมื่อนั้นเราจะรู้คำตอบว่าตัวเองต้องการอะไร และได้กำไรจากมันจากสิ่งใด ผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ